เงินเงินทองทองกับช่อง Mom Mallika สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับการรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ค่ะ ราคาทองคำประกาศจากสมาคมค้าทองคำรอบที่หนึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาที ทองคำภายในประเทศ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำแท่ง รับซื้อ สามหมื่นหกร้อย บาท ขายออก สามหมื่นเจ็ดร้อย บาท ทองคำรูปพรรณรับซื้อ สามหมื่นสี่สิบเจ็ด บาท สิบสอง สตางค์ ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท วันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวค่ะ ราคาทองคำครึ่งสลึง สามพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท ราคาทองคำหนึ่งสลึง เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองคำสองสลึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ทุกรายการมีค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ราคา Gold Spot หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ เงินดอลลาร์ หนึ่งศูนย์สี่จุดหนึ่งสองหนึ่ง ต่อหนึ่งออนซ์ เงินบาท สามสิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาทองคำของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ประกาศครั้งที่หนึ่งเปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาที ราคาคงที่ไม่เพิ่มไม่ลด เมื่อเทียบกับการประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของวันพฤหัสบดี ที่ตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด สาม รอบ รวมราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ ห้าสิบ บาท ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางวันเคลื่อนไหวทรงตัว แต่เป็นการปรับลดลงติดต่อกันในสัปดาห์ที่สอง เนื่องจากตลาดยังกังวลว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งมีการแถลงการนโยบายการเงินภาวะเศรษฐกิจสหรัฐรอบครึ่งปีต่อสภาคองเกรสของประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟด แถลงว่าเฟดจะดำเนินนโยบายการเงินอย่างไม่มีเงื่อนไข หรือยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อที่จะให้อัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อชะลอตัวลง ถึงแม้ว่าจะทำให้อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นก็ตาม ซึ่งคาดการณ์ว่าการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเฟดในครั้งหน้า ซึ่งกำหนดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ เฟดจะมีมติปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเมื่อคืนที่ผ่านมา มีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนมิถุนายนของมหาวิทยาลัยมิชิแกน ตลาดคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ ห้าสิบจุดสอง และยอดขายบ้านในเดือนพฤษภาคมตลาดคาดว่าจะลดลงสู่ระดับที่ ห้าส แสนเก้าหมื่น ยูนิตจาก ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ยูนิตในเดือนเมษายน ส่วนแนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ โดยราคาทองคำมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หรือ สามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท และแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ หรือ สามหมื่นหกร้อยสามสิบ บาท และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หรือ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท และ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ หรือ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สำหรับ Gold Spot Online Future มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ส่วนกลยุทธ์ในการลงทุนใน Gold Future แนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรที่ราคาทองคำสปอต หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ หรือ สามหมื่นหกร้อยสามสิบ บาท โดยมีจุดตัดขายขาดทุนที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ หรือ สามหมื่นสี่ร้อยหกสิบ บาท ส่วนการลงทุนใน Gold Online Future แนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรที่ จี โอ เอ็ม ยี่สิบสอง ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ดอลลาร์ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองคำฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุข แม่ทองใบ ห้างทองเยาวราช และอินเตอร์โกค่ะ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้การเข้ามารับชมในช่องของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ